ครับสวัสดีครับผมช่อง KREANGKRAI MUSIC นะครับ อ่ามื้อนี้ก็จะมาเล่าเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขยเนาะ ครับ อ่าอยู่อยู่มามื้อหนึ่งแล้วเนาะ อั่นพ่อเฒ่ากับลูกเขยไปกินข้าวอยู่เถียงนา นะครับกินข้าวอยู่เถียงนา ลูกเขยก็หากับข้าวกับน้ำมาเตรียมให้พ่อเฒ่ากินก็นั่งกินนำกัน บัดนี้พ่อเฒ่ามักกินน้ำก่อนบัดนี้ พออั่น กินข้าวได้คำหนึ่งแล้วก็มากินน้ำตามหั้นนะ พอจ้ำแล้วกินข้าวปึ๊บแล้วก็กินน้ำตาม ลูกเขยก็ท้วงว่าเอ้าพ่อเจ้าคือกินข้าวอิ่มเร็วแท้ว่าซั้น พ่อเฒ่าก็เสียท่าลูกเขย หือ กินอิ่ม คำหยังน้อว่าซั้น ก็เลยลุกไปเลย มื้อต่อมามื้อต่อมาสิเอาคืนลูกเขยแล้วบัดนี้ คือเก่านะครับ ลูกเขยก็ หาข้าวหาน้ำมาให้พ่อเฒ่า บัดนี้ ลูกเขยก็ จ้ำข้าวคำหนึ่งก็กินน้ำตาม พ่อเฒ่าก็เลยท้วงลูกเขยว่าเอ้าหำมึงคือกินข้าวอิ่มเร็วแท้ว่าซั้น โอ้ยอิ่มเร็วก็หิวเร็วคือเก่าล่ะพ่อผมก็กินคือใหม่คือเก่าหั้นล่ะว่าซั้น สุดท้ายก็บ่ทันลูกเขยคือเก่าครับผมสวัสดีครับ